น่าเกลียดน่าชังแถมยังจ้ำม่ำสุดๆไปเลยสำหรับน้องคากิลูกชายของคุณพ่ออารมณ์ดีแจ็ค เฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์หรือแจ็คแฟนฉันกับคุณแม่คนสวยดีกรีนางเอกใบหม่อน กิติยา ที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุข และการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากลุงลุงป้าป้าคนบันเทิงรวมถึงแฟนคลับที่นับวันรอเจอหน้าน้องคากิกันทั่วทั้งประเทศ เช่นเดียวกันกับบรรดาคอหวยที่เข้ามารอส่องรอลุ้นหาเลขเด็ดจากคุณพ่อดวงเฮงไปลุ้นรางวัลใหญ่สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567 โดยหนึ่งในภาพถ่ายที่ถูกพูดถูกและดูจะสร้างความฮือฮาในหมู่นักเสี่ยงโชคมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นภาพแรกคลอดร่วมเฟรม3คนพ่อแม่ลูกแจ็คใบหม่อนและน้องคากิซึ่งมีตัวเลขเด่นเห็นชัด 2024 ปรากฏอยู่ด้านหลัง งานนี้ทำเอาบรรยากาศในช่องคอมเมนต์เรียกได้ว่าคึกคักกันแบบสุดๆเพราะมีทั้งคำอวยพรรวมถึงข้อความจากบรรดาคอหวยที่แห่เข้ามาจดเลขสวยเก็บเป็นแนวทางกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว